อันนี้ก็จะมาเฮ็ด เขาเรียกอะไรอ่ะ มันฝรั่งพัฟมันฝรั่งนะคะ เรียกไม่เป็นหรอกค่ะเนี่ยดูใน YouTube นะคะ จะมีแป้งแผ่นโรตีแล้วก็ชีสเดี๋ยวจะทำให้ดูนะคะ อันนี้เราก็บดมันไว้ก่อนนะคะ บดมันใส่เกลือค่ะ แต่เราต้องบดให้มันละเอียด บดให้ละเอียดเลยนะคะ มันฝรั่งบดค่ะ เราก็จะมีเกลือใส่เกลือพริกไทยนะคะ เดี๋ยวก่อนนะคะ เอาเกลือนะคะ พริกไทยก็อันนี้จะเป็นพริกไทย เม็ดดำนะคะ แล้วก็เบิ่งแน่แล้วก็ตำไว้แค่นี้ค่ะเนี่ย ใส่เกลือเนี่ยมันล้นในนี่แหละค่ะ ใส่เกลือพอประมาณนะคะ ใส่เกลือแล้วนะคะ แล้วก็จะ ใส่เกลือพริกไทยค่ะ ไม่ต้องใส่เขาเยอะนะคะ เนี่ยใส่เกลือพริกไทยหน่อยนึงค่ะ แล้วก็คนนะคะ แล้วก็จะมีชีสนะคะ เอาชีสใส่หน่อยนึงนะคะ อันนี้คือหนูดูเขานะคะ ไม่รู้เขาเรียกอะไรนะคะ มันจะเหมือน มัน ดู ใน YouTube เลยกะ แล้วก็จะใส่ไอ้นี่นะคะ แล้วก็จะออกมา ใส่ชีสนะคะ ชีสหน่อยหนึ่งไม่ต้องเยอะ เพราะว่าเราจะใส่อีกรอบหนึ่งค่ะ ใส่แค่นี้ค่ะ ใส่ชีสเสร็จ แล้วเราก็ จะมาทำ อันนี้มันก็จะออกมาเป็น แซ่บค่ะ มันจะออกมาเป็นมันฝรั่งผสมชีสหน่อยอร่อยค่ะ เดี๋ยวได้แล้วนะคะ หน้าตาก็จะประมาณนี้ยังไม่เสร็จนะคะ แล้วเราก็จะมา เตรียมกระทะ ตั้งไฟนะคะ กระทะ เห็นบอกค่ะ กระทะตั้งไฟ เนี่ยค่ะ กระทะตั้งไฟก็จะ แนวนี้เนาะ เปิดไฟเลยค่ะเปิดแล้ว คลิปนี้ก็จะนานหน่อยนะคะ แล้วหนูก็จะใส่ไอ้นี่นะคะเนยค่ะ แล้วก็จะมีอะไรที่เราเตรียมไว้นะคะ มีอยู่สอง อย่างเนาะ ก็จะมีหมูนะคะหมูสามชั้น สามชั้นก็จะประมาณนี้ค่ะ หมูสับค่ะใช้เบคอนก็ได้ค่ะแต่ว่าดิฉันไม่ได้ใช้เบคอนนะคะดิฉันใช้หมูค่ะ ใช้หมูสับค่ะ ถุงเยอะมาก ดิฉันจะใช้หมูสับแบบนี้นะคะแต่ไม่ได้ใช้หมดนะคะจะเบะจะรูปเอาค่ะ นี่ อันหนึ่งอันยอง อันยองอาเซ แล้วก็ต้องใส่ไอ้นี่ลงไปเลยนะคะหัวหอมค่ะ แก๊สก็จะช้าหน่อยนะคะแก๊สที่นี่ เขาจะไม่แรงมากนะคะ แก๊สที่นี่เขาจะแบบว่าสโลว์มากเลยค่ะสโลว์มากแล้วเราก็จะ ทำอย่างนี้นะคะให้เขาละลายไปค่ะ เราค่อยใส่หมูสับนะคะ นี่นะคะแป้งก็จะเป็นแบบนี้ สาเนาะค่ะเนาะ นี่แหละค่ะ มันจะมีสามอย่างเนาะค่ะเนาะ เห็ด ซิมี่เนี่ยหัวหอม หัวหอม จะลองทำกินไม่เยอะนะคะทำกินสัก2 แผ่น หมูก็จะใช้ไม่เยอะค่ะหมูก็จะลูบออกค่ะ หมูที่ใส่ประมาณนี้ค่ะ เพราะเอาแต่หัวเพียงมันอันนี่ค่ะมันติดมันเป็นแช่สองฟิตไปค่ะมันเลยเป็นแนวนี้ เมื่อนี้ผัวอยากกินอาหารฝรั่งค่ะ ก็เลยทำให้นางค่ะนางเบื่ออาหารไทยแล้วค่ะ นางกินแต่ส้มตำค่ะมากแต่อยากกินอาหารฝรั่งในจักหน่อย ก็เลยหา ลองมาทำให้นางดูเคยเห็นใน YouTube ผ่านๆตานะคะ เดี๋ยวก็จะเก็บหมูก่อนนะคะ อ๋อแก๊สค้างค่ะ แก๊สที่นี่มันจะเตาไฟฟ้าที่นี่มันสาๆแน่เลยค่ะเลย แต่ก็ผัดก่อนค่ะผัดหัวหอมให้มันหอม แล้วก็ดูอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวทาเบิงตอนคลุกเนาะค่ะเนาะ ผัดเนาะค่ะเนาะผัดให้เขาหน้าแห้งๆนะคะแล้วก็เอา พริกหวานนะคะปาปริก้าค่ะ ปาปริก้าพริกหวานนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็ รอให้ เขาแห้งๆหน่อยนะคะ หลายได้นี่ค่ะหนูว่าหนูเห็ดหน่อยๆนึงเขาก็ใส่เกลือคือเก่าค่ะ เกลือใส่พอประมาณค่ะ พอแล้วค่ะเดี๋ยวเค็มแล้วก็พริกไทยค่ะ พริกไทยหยิบเอาค่ะหยิบ พริกไทยประมาณนี้นะคะ หลังนี้ แล้วก็ คน นี่มันก็สิออกมาแสบเนาะค่ะเนาะ อือฮึอร่อยค่ะ แล้วเราก็จะเอาไปใส่กับในนี้นะคะเนี่ยมันบด รู้สึกว่ามันสีหลายไปบอกค่ะ รู้สึกว่าสีหลายอยู่ค่ะเนี่ย สีหลายก็มั่นบดเลยค่ะ เราก็จะทำประมาณนี้ผู้ใดเขาจะใส่เบคอนก็ได้นะคะใส่เบคอน แล้วด้วยค่ะ แล้วเราก็จะเอามาลงในนี้นะคะในมันนี่ค่ะ เห็นไหมคะ กระทะนี้ก็ เอาลงแล้วค่ะหนูทำเสร็จแค่นี้ค่ะ เดี๋ยวจะเฮ็ดให้ดู เอาลงตรงนี้นะคะ แล้วเราก็จะบดค่ะ ค่ะ เนี่ย มันก็สิเป็นแบบนี้ค่ะ มันหน่อยค่ะ <laughs> มันน้อยนะคะ แต่ก็กินได้ค่ะ มันรู้สึกว่ามันสีหน่อย เนี่ยมันก็จะมีความยืดของชีสนะคะ ชีสอยู่ในนี้ค่ะ เห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่ค่ะเนี่ย จะมีความยืด เดี๋ยวหนูก็เช็ดให้เบิ่ง แต่พ่อแล้วนะคะ อ้วนมานี่ดิ มาเทสดู เดี๋ยวจะมีคนชิมให้ดูนะคะ จะมีหมูอ้วนมาลองชิม อันนี้ก็พี่อ้วนนะคะ พี่อ้วนเป็นหนูทดลองยา <laughs> เอาชิมเบิงให้ผัวชิมเบิงเลยค่ะเออนั่งกับมักซิม <laughs> เสียบ่
อื
อันนี้เสร็จแล้วนะคะ
ม
แล้วก็ พอดูนะคะเดี๋ยวหนูจะห่อให้ดูค่ะ เดี๋ยวหนูจะห่อให้ดูนะคะ อันนี้เอาแป้งมาอ้วน
What?
หนูจะห่อให้แฟนหนูกินก่อน เอาไอ้นี่มาให้เขาในอะไรน่ะ ซอสมะเขือเทศเป็นขวดน่ะ
This one?
No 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 เป็นกระปุกใหญ่อะค่ะ ก็จะทำให้แฟนกินก่อนนะคะ อันหนึ่งค่ะ เนี่ยเอาแป้งแช่เย็น เนี่ยค่ะ มันแป้งจะเป็นแบบนี้ค่ะ หนูซื้อมา
ยังไง
ในไม่ใช่ช่องฟรีซนะ ช่องล่าง เนี่ยค่ะ จะเป็นแบบนี้ค่ะ เบ้ย เขาบอกว่าให้ทำยังไง
ทอด
ให้ตบ
ทอดเลยไหมอ่ะ
ไม่ให้ตบด้วยไม่ใช่ว่ามันติดกันเนี่ย
ใช่
เห็นไหมคะ มันก็จะเป็น ได้ออกมาแบบนี้ค่ะ ไม่ค่อย ติดเป็นแป้งแผ่นโรตีนะคะ โอ้ยขึ้นเหนียวแนวนี่เนาะบ่เทื่อนี่ ไว้อ้วนขึ้นเหนียวจังสิวะ โอ้ my god จะได้ไหมเนี่ย โอ้ยเดี๋ยวฉันก็ต้องทำนี่นะคะ หนูก็จะเอาไอ้นี่ทาค่ะ หนูก็จะเอาเนี่ยทานะคะ เนี่ยเป็นซอสของทำสปาเกตตี้ค่ะ แล้วก็ทาแผ่นแป้งอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ย ทาจังสีค่ะ ทานะคะ ทาเสร็จแล้วก็เอา เราก็จะเอาอันนี้ลงนะคะ จะทำให้ดูแผ่นหนึ่งก่อนค่ะเนี่ย ไม่รู้ว่ามันจะออกมาหน้าตาโอเคหรือเปล่านะคะ เพราะว่ามันเหนียวยังไงไม่รู้ค่ะ เนี่ยนะคะ มันจะลอกได้หรือเปล่าเนี่ย ชีสก็ยืด แล้วก็ เอานี่ แล้วก็เราเอาชีสโรยตรงนี้หน่อยนะคะ เนี่ยค่ะ ชีสจะโรยตรงนี้หน่อยไม่ต้องเยอะชีสเพราะว่ามันมีอยู่แล้วเนี่ย หนูก็จะปิดไว้ค่ะ จะต้องทดลองสักแผ่นหนึ่งก่อนให้แฟนกิน เพราะว่าดูสิคะมันจะ ห่อมันจะ แต่มันก็โหนดได้ค่ะ เนี่ยค่ะ มันก็จะออกมาเป็นอย่างเงี้ยตบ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  ว้ายสีได้บ่เนาะจะรอดไหมเนี่ย รอดค่ะรอด โอ้ยรอดไหมเนี่ยอ้วน รอดค่ะ <laughs> รอดอยู่นะคะว้ายแผ่นแป้งมันเหนียวมากค่ะ โอ้ยรอดรอดมานอรอดมานอ ได้อยู่ค่ะได้อยู่ หรือว่าต้องอบให้ผัวดีวะ มันจะทอดได้ปะเนี่ย จะเละหรือเปล่าคะ ดิฉันไม่แน่ใจนะคะว่า ดิฉันจะลองใช้กระทะนี้นะคะ ได้อยู่ได้อยู่ โอ้ยเนาะคือมาเป็นแนวนี้ แผ่นแป้งไม่ค่อยทำไม่ค่อยเป็นนะคะแผ่นแป้งมันเหนียวเกินอ่ะ เขาบอกให้ทำยังไงยูอ่านให้ไอปะ
เขาบอกให้ทอด
ทอดก่อนแล้วค่อยมาห่อ
ทอด ทอดทอด1 ถึง 2 นาทีกลับด้าน แล้วก็ขึ้นมาแล้วก็ทำแบบนี้ปุ๊บปุ๊บแล้วก็ดึงออก
ไม่เข้าใจอ่ะ
ต้องทอดก่อน
เหรอ
อ่า ต้องทอดก่อน อ่านด้วย
เหรอ อันนี้แผ่นแป้งอาจจะผิดสูตรนะคะ ทำไผ่หูกระบอกเนี่ยค่ะหนูซื้อแผ่นแป้งแนวนี้มาค่ะเนี่ยมันติดอยู่ยังสิ มันจะติดมากเลยค่ะ
ต้องใส่น้ำมันด้วย
เนี่ยเราต้องลอกออกจากพลาสติกด้วยนะอ๋อมันเริ่มลอกได้มันลอกได้เป็นแผ่นบางอันค่ะแต่ว่าเขาบอกให้ทอดก่อนเหรอแผ่นแป้งโรตีแผ่นแป้งอะไรอย่างวะค่ะเนี่ยแผ่นแป้ง ฮิปโปตาฮิปโปนะคะครั้งแรกเพิ่งอยากจะกินก็เลย ลองเอามาทำดูนะคะว่าจะหมูหรือจะจ่าค่ะ ครั้งแรกด้วยค่ะที่เฮ็ดยา หนูก็ขอโทษขออภัยนะคะที่มารีวิวในการทำให้ดูแต่ว่าหนูก็ไม่เคยทำนะคะครั้งแรกเหมือนกันนะ ดูดิว่ามันจะออกมาแบบไหน ไม่หรอกมั้งอ้วนออกมาหน้าตาดีอยู่ อันนี้เราก็จะปิดอย่างนี้เนาะ เป็นแผ่นแป้ง อีหยังกับบรูเด้อค่ะเด้อค่ะเบิ่ง สิเฮ็ดนี่เฮ็ดตั้งเยอะเลย เนี่ยสิยังจะสิห่อได้บ่ ต้องทอดก่อนเหรอ เขาบอกให้ทอดก่อนหรืออ้วน ทำยังไงโปะๆอย่างนี้แล้วก็มาดึงออก
ทอดก่อนใช่ ใส่น้ำมันด้วย
ใส่แล้วลองจะทำอย่างที่แฟนบอกนะคะ อันนี้ครั้งแรกนะคะ
ตบที่หลังทอดเสร็จค่อยตบ
ทอดทั้งพลาสติกเลยหรือไงมันต้องลอกออก
แล้วก็เอาดูอ่านดูก่อนดิ มองไม่เห็นหรอ
เออ
ตั้งกระทะ ตั้งกระทะ
คำลูก อันนี้เราจะ
เปิดไฟ
ทำสูตรนี้นะคะก่อน
ใส่ไฟร้อนปานกลางปานกลาง จนกระทะร้อน
ก็
น้ำแผ่นแป้ง อเนกประสงค์
เออ
ออกจากช่องแข็ง
เออ
ไม่ต้อง
ไม่ต้องอะไร
ไม่ต้องรอละลาย
พลาสติกอะต้องลอกออก
นำไปทอดที่ขณะยังอยู่ใน สภาพแข็ง แช่แข็งไม่ต้องใช้น้ำมัน หยุด
หืม
ไม่ต้องใช้น้ำมัน
มา
ไม่ต้องใช้น้ำมัน
โอเคโอไซไปแล้วอะ I don't know นะคะ first time ไม่ต้องใช้น้ำมันมันจะ โอ้นี่ไง ว้าว look good ได้ได้ได้ค่ะ ไปรอดค่ะ รอดรอดไปไป <laughs> ค่ะรอดด้วยนึกว่าจะไม่รอดอ้วนมาดูดิ อันนี้รอดนะคะ ก็
โอเค
นี่จะให้ผัวเป็นหนูทดลองยาอีกนะคะ ให้แฟนเป็นหนูทดลองนะคะ ก็จะทำให้นางกินนะคะ ให้นาง ก็ได้ค่ะได้ โอ้ได้ค่ะ แต่ว่าหนูซื้อมาครั้งแรกนะคะเนาะ โอ้หนูอาจจะเอาเสียงดังไปในเด้อค่ะเนาะหนูเป็นคนเสียงดังนะคะ <laughs> พ่อแม่พี่น้อง ครั้งแรกที่เฮ็ดกะโอเคอยู่ค่ะ เบิ่งสิทอดให้ผัวสุกๆก่อน มันก็ look good อันนี้ถ้าอยากกินก็เราก็เอาออกมาทำได้นะคะ เราก็จะเอาแช่ช่องเย็นไว้นะคะแรป เอาไอ้นี่ อันนี้ให้ผัวลองชิมก่อนนะคะดิฉันก็จะอันนี้ไว้นะคะ เอาผ้าเนี่ยอันนี้ อันนี้ไว้ค่ะ ต้องให้บักอ้วนทดลองดูก่อน มันเป็นอาหารฝรั่งนะคะ อาหารว่างๆค่ะ อาหารคืออาหารแบบ โทษด้วยกันเลย มันเปื่อนแน่ค่ะ ตัวลกหน่อยๆ ก็คงจะได้นะคะมือใหม่นะคะ ดูเขาทำแต่ว่ายังไม่ค่อยเก่งค่ะ แต่เขาก็ทำอย่างนี้แต่ไอเรื่องแป้งเราไม่ค่อยรู้นะคะเนาะ เรื่องแป้งเราไม่ค่อยรู้ แฟนอยากดูโทรทัศน์ก็เปิดข่าวดูสิคะ เรื่องแป้งหนูไม่ค่อยรู้ก็ได้นะคะ ได้ค่ะ แต่ว่าข้างในมันก็สุกแล้วเนาะค่ะเนาะ ข้างในมันก็สุกแล้วได้ค่ะ ได้อยู่ค่ะ เราต้องให้เขากรอบๆหน่อยอะค่ะ น้ำมันร้อนมากเลยอะหมู แสดงว่า ก๊อกมันอยู่ข้างบนเพดาน
Yeah, I would think so.
ขนาดน้ำนี่ยังร้อนเลย เราก็จะให้ไอหมูอ้วน ทดลองนะคะ เป็นเพราะฉันใส่น้ำมันหรือเปล่า มันก็เลยเป็นอย่างนี้ต้องเอากระดาษทิชชู่ ซับให้นางนะคะ อันนี้หนูก็จะให้เบิงซ้ำนี่เนาะค่ะเนาะหนูมาหัดเฮ็ดให้เบิงค่ะ ฝากเป็นกำลังใจให้หนู กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ